รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 ของผู้อำนวยการสถานศึกษา นายวาทกานต์ รอบคอบ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านช่องไม้ดำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลจำนวนนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนนักเรียน 89 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 12 คน ข้าราชการครูจำนวน 7 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูโครงการวิทย์คณิตจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และวิทยากรอิสลามจำนวน 1 คน ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และแผนการดำเนินการตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียนและสถานการณ์ในปัจจุบัน มีการปรับหลักสูตรสถานศึกษาปี 2565 ผู้บริหารสถานศึกษาครู และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพ TLC เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนในชั้นเรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านช่องไม้ดำได้กำหนดนโยบายจุดเน้นการบริหารจัดการสถานศึกษาไว้ดังนี้ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ สร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียน เพิ่มโอกาสให้ผู้เรียนเข้าถึงบริการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง ครอบคลุมผู้เรียนให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาเต็มศักยภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาความรู้ความสามารถตลอดเวลา มีการจัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญ และโรงเรียนจัดทำนวัตกรรม การส่งเสริมพัฒนาระบบนิเทศการศึกษา และการจัดกระบวนการเรียนรู้เรื่องการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบการดำเนินงาน เข้าถึง เข้าใจ พัฒนา เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จากการดำเนินการบริหารจัดการ การจัดการเรียนการสอนของครูด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ครูทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์หลักสูตรให้ความสำคัญกับมาตรฐาน ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับดี การพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก พัฒนาครูให้มีความสามารถในการวิเคราะห์ผลและนำผลการประเมินไปใช้ พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศให้มีประสิทธิภาพ และจัดทำแผนการนิเทศภายใน ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้บริหารมีการสร้างความร่วมมือกับครูผู้เรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านช่องไม้ดำ ผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องในชุมชนและองค์กรต่างๆ เป็นแหล่งระดมทรัพยากรนำไปสู่การแลกเปลี่ยนทรัพยากรและการจัดการทรัพยากรร่วมกัน เป็นการระดมกำลังเพื่อร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นเวทีกลางสำหรับการประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษาในสถานศึกษาจากทุกภาคส่วน และโรงเรียนริเริ่ม พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชน และเครือข่ายสถานศึกษาด้วยการดำเนินงานโครงการต่อกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถและได้รับเกียรติบัตรรางวัลผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครู 67 จากนายอำเภออ่าวลึก ผู้บริหารสถานศึกษามีการนำความรู้ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการปฏิบัติจริง โดยผู้บริหารสถานศึกษามีการติดตามประเมินผลนวัตกรรมครู และผู้บริหารสถานศึกษามีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในชาติศาสน์กษัตริย์ เคารพธงชาติและเพลงชาติไทย พิธีตามศาสนา จัดกิจกรรมวันสำคัญของราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ เป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยยึดคติว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน โดยวางแผนงานลงมือปฏิบัติคอยให้คำปรึกษาทุกครั้งที่มอบหมายงาน จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ข้าพเจ้าไม่เคยมีโทษทางวินัย ทำให้การปฏิบัติงานของข้าพเจ้าบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ไปสู่เงื่อนไขความสำเร็จเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ของชุมชนที่มีศักยภาพนำทางวิชาการ ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ได้รับเกียรติบัตรผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปีการศึกษา 2567 2. โรงเรียนได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับ จังหวัดดังนี้ เหรียญทองชนะเลิศ รายการแข่งขันการทำอาหาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เหรียญทองรองชนะเลิศ อันดับ 2 รายการอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ เหรียญเงิน รายการคณิตคิดเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เหรียญเงิน รายการวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3